รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับ
อืม
29 พฤษภาคมถึงวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์มี 6 ลัคนาที่จะเป็นสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์เลย
ค่ะ
ลัคนาที่ 1 เมษ โอ้โห
อ้าวเมษมาอีกแล้วนะคะ
เป็นไงลัคนาเมษนะแล้วคืออย่างนี้แต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดของตนเองด้วยนะ
ค่ะ
ดาวในชะตากำเนิดนะเนื่องจากว่าอย่างนี้สิ่งที่อาจารย์พูดไปเนี่ยมันเป็นดาวจร
อืม
ดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆณตอนนี้นะครับถ้าดาวจรมันไปตรงกับดาวในชะตากำเนิดพออาจารย์พูดแบบนี้มันก็ตรงตามนั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่บางคนไม่ใช่ว่าโอ้ซื้อชุด90ใบแล้วไม่ถูกเสียตังค์หลายพันบาทนะมาด่าอาจารย์อย่างนี้นะ
ค่ะ เราต้องผูกลัคนาของเราก่อนนะคะค่ะ
มันต้องผูกลัคนาด้วยแต่อันนี้ดูดาวจรนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้น สุดยอดคนดวงดี ลัคนาที่1ก็คือเมษนะครับ
เมย์ต้องกลับไปดูก่อนว่าลัคนาตัวเองตรงกับที่อาจารย์พูดไหมนะคะ
สองนะครับสุดยอดคนดวงดีลัคนาที่ 2ธนู
ค่ะ
โอ้โหว้าวพี่หน่อยเตรียมเลยนะ
โอ้ อันนี้คืออันนี้อาจารย์ไม่ได้เรียงไหมหรือว่าข้ามไปเลย
อันนี้เรียงลำดับนะ
อ๋อ ค่ะ
จะมีโชคจากบริวาร
โอ้โห
ใครเป็นชาวธนูทั้งหลายอย่าซื้อเองซื้อผ่านคนอื่น
จำได้
นะแล้วก็ไปลอกเลขของคนอื่นด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าพี่โอนี้ให้เลขมาอะไรมาลอกเลยลอกแล้วก็ไปซื้อซะอะไรอย่างนี้นะมันจะโดดเด่น
อ่า บริวารเอ๊ะ วันนี้ใครจะให้โชคใหม่นะ
บริวารหรือกัลยาณมิตรทั้งหมดที่เรารู้จักได้ยินเสียงเลขอะไรปุ๊บนะจัดทันที
อ่า รอบนี้อย่าเอาความคิดของเราว่า เอ๊ะ งวดนี้ต้องนี่แสดงว่าเอาคนรอบข้างนะ
เอาบริวารนะ เอ้า ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังต้อนรับดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูนะครับจัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูมักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับและที่สำคัญดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาถึง7ปีทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบ84ปี ใครที่กังวลอยากจะรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังกับผมแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
สอบถามได้ที่ Line @OpenDow หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนาที่3ที่เป็นสุดยอดคนดวงดีนะครับ
ค่ะ
พฤษภนะพฤษภนะก็จะโดดเด่นนะมีความสุขสบายใจในสัปดาห์นี้มีความผ่อนคลายสบายใจมีโชคมีลาภด้วยนะ
ค่ะ
ลัคนาที่4ลัคนามีน โอ้โหชาวมีนนะรอมานานอั้นอยู่นะชาวมีนเขาบอกว่า
มีนี่เห็น อยู่ดึ้งๆมานานแล้ว
ดาวพฤหัสเนี่ยมากุมลัคนาเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะดี
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปนะ ชีวิตเปลี่ยนแล้ว
ค่ะก็หลายลัคนาอาจารย์
นะ เงินไหลมาเทมาต้องหาที่เก็บเลยอ้าวอย่างนี้นะ
ฝากไว้ที่นี่ได้นะคะรับฝาก
เอาต่อไปนะครับ ลัคนาที่
ค่ะ
5ลัคนากุม กุมนี่เขาดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินอยู่แล้ว นะเงินไหลมาเทมาพุ่งกระฉูดเลยสบายนะเมื่อได้เงินแล้วอย่าลืมไปทำบุญด้วยนะ
ค่ะ
ลัคนาที่6ที่จะเป็นสุดยอดคนดวงดีนะปิดท้าย
สุดท้ายนะคะ ค่ะ
มังกร
อ่า
นะครับชาวมังกรเนี่ยนะ
กันของอาจารย์หลุดไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็
เดี๋ยวมาดูว่าติดอะไร
ซื้อกับพี่หน่อยแล้วกัน
<laughs> ไม่แน่ที่อาจารย์ฝันนะคะรอบนี้อาจจะให้โชคใหม่ก็ได้นะ
นะ นะเอาแล้วใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะอาจารย์ฝันว่ามีแมวมาหา
จัดไปเลยค่ะ
พาไปดูบ้านเขา
อ๋อ
แล้วเขาก็โชว์ลูกให้ดู5ตัว
อืม
อันนี้นะ เรียบร้อยนะครับสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์
ค่ะ
เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ จองด่วนจำนวนจำกัดนะครับหมดเขตรับสมัคร30 มิถุนายน 2565 นะครับใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ Line @OpenDow หรือโทรมาสอบถามได้ที่ 0863366390 ครับ
สอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390 รายการวิเคราะห์ดวงดาว ศาสตร์แห่งดวงดาว วิเคราะห์มาเป็นตัวเลข รายการที่บอกเปอร์เซ็นต์ของแต่ละลัคนา พร้อมเลขนำทาง และสรุปตัวเลขให้คุณ อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ